สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับปักษ์หลังของเดือนพฤศจิกายนปี 66 นะคะ มาถึงคิวของชาวกันย์กันแล้วค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยนะคะ ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะ ถ้าคุณมีคนคุยมีแฟนนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ยดูต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ยมีดวงแยกให้นะคะ ทำนายไว้แล้วดูใน playlist ของช่องเมเม่ได้เลยค่ะ ดูดวงต้องดูให้ตรงสถานะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวกันย์นะคะ กองที่2ตัวตนของคนรักค่ะ ตรงกลางเป็นบทสรุปนะคะ ท้ายสำรับเป็น judgment ขึ้นมาแบบกลับหัว มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่แบบไม่ได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักโดยตรงก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องอื่นๆรอบๆตัวก็ได้ ก็เลยทำให้คุณเนี่ย คุณกันเนี่ยอาจจะมีความไม่สบายใจนะคะ แต่อะไรก็ตาม มันใช้เวลาไม่นาน คุณก็จะได้รับความยุติธรรม ได้รับข่าวดีตรงนั้นนะคะ อยากให้อดทนนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานของคุณในช่วงปักษ์หลังนี้ไพ่ใบแรกมาดีมากเลยนะคะ 10 ถ้วย อาจจะหมายถึงการสมหวังนะคะ ชีวิตคู่ที่ดีขึ้นนะคะ ข่าวดี การได้ลงเอยกัน การปรับความเข้าใจนะคะ มีไพ่2ถ้วยด้วย อันนี้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องความรักแน่นอน สำหรับท่านไหนที่อยู่กันมานานแล้ว เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ ต่อให้คุณทะเลาะกันอย่างหนักเนี่ย มันก็ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ไพ่ Ace of Wands ขึ้นมากับหัว โอกาสดีๆ ข่าวดีกำลังจะเข้ามาแล้ว รออีกนิดนึงนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ในชีวิตเนี่ย มันจะเข้ามานะคะ มันจะได้รับการตอบรับที่ดีจากจักรวาลแล้ว อยากให้ให้เวลานิดนึง แล้วก็10ดาบ ส่วนปัญหาอะไรที่มันมีมานาน คาราคาซังมานานเนี่ย ได้จบแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก จะมีการปรับความเข้าใจกันนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูทางฝั่งแฟนคุณบ้างนะคะ เขาได้ไพ่5ถ้วยกับหัวนะคะ เขาได้ไพ่8เหรียญ เขาได้ Magician แล้วก็ Chariot ไพ่ดีเหมือนกันนะคะ 5ถ้วยกับหัวก็แปลว่าช่วงเวลาเศร้าหมองนะคะ ช่วงเวลาที่เขาท้อแท้ใจ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยผ่านไปแล้ว รักษาเยียวยาจิตใจได้ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีปัญหาช่วงนี้แฟนดีขึ้นนะคะ ไพ่8เหรียญก็หมายถึงเรื่องการงานการเงินที่มั่นคงนะคะ ข่าวดีเรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องความรักเนี่ยก็คือเป็นความรักที่สม่ำเสมอ แล้วก็มั่นคงให้แก่กันและกันนะคะ Magician อันนี้พลังงานบวกเขาเนี่ยช่วงนี้จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือว่าเรื่องของความรักก็จะเป็นคนรักที่ดีขึ้นนะคะ ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ Chariot ก็หมายถึงคุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กัน แต่อาจจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้าง แต่ว่าทางฝั่งแฟนเนี่ยเขาพร้อมที่จะปรับตัวเพื่อคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะ มีราชินีถือดาบนะคะ ในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็มีนะคะ ก็คือเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนนะคะ อย่าหงุดหงิดง่าย เวลาที่มีเรื่องอะไรอุปสรรคอะไรเข้ามากระทบใจก็อย่าไปพาลใส่คนรักนะคะ อันนี้ต้องระวัง ราชินีถือเหรียญขึ้นมากับหัว อาจจะมีบางอย่างที่มันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อย่างที่บอกคุณได้มาใบแรกเป็น judgment กับหัวน่ะ มันจะมีบางเรื่องแหละที่คุณยังคาราคาซังหรือว่าคาใจอยู่นะคะ บางเรื่องมันสามารถที่จะจบปัญหาได้แต่บางเรื่องเนี่ยคุณจะต้องอาศัยเวลามันเป็นปัจจัยภายนอกนะคะ ก็ต้องใจเย็นนะคะ อย่างที่บอก3คทาชัดเจนแล้วค่ะ ทิศทางความรักทิศทางชีวิตเนี่ยแค่รอคอยผลสำเร็จของมันที่มันจะเกิดขึ้นแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็8ถ้วยที่กลับหัวสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์โดยตรง ที่เลิกกันไปแล้วห่างกันไปแล้วเนี่ยนะคะ จะได้วนกลับมาปรับความเข้าใจกันอย่างแน่นอนนะคะ ในช่วงปักษ์หลังของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ให้เวลาจักรวาลทำงานนะคะ ดูแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาทางฝั่งของชาวกันเองนะคะ เป็นปัญหาส่วนตัวที่คุณอาจจะอึดอัดสถานการณ์อะไรบางอย่าง คุณรอคอยข่าวดีบางอย่างนะคะ แต่ในเรื่องความรักแล้วเนี่ยเมย์มองว่าไม่มีปัญหาแล้วนะคะ ทางฝั่งแฟนนี่แหละจะเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณสบายใจมากขึ้น เขาจะเป็นฝ่ายที่ยอมลอมชอมแล้วก็ตามใจคุณนะ แต่ส่วนปัญหาส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณก็ต้องให้เวลาจักรวาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ Oracle กันต่อเลย You deserve love นะคะ healing family issue แล้วก็ free yourself เนี่ยค่ะ จักรวาลก็บอกนะคะว่า ปัญหาความรักความสัมพันธ์เนี่ยแก้ไขได้อย่างแน่นอนนะคะ พูดคุยกันดีๆนะคะ free yourself ก็คืออย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ ปล่อยวางบ้าง แล้วก็ you deserve love นะคะ คุณสองคนเป็นคู่กัน มีความเหมาะสมคู่ควรกันนะคะ ถึงแม้ว่าคู่ไหนเนี่ยจะอาจจะมีปัญหาแล้วก็ห่างกันไปนานแล้ว แต่ว่าเมื่อกลับมาปรับความเข้าใจเนี่ยก็ยังไปกันต่อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำปิดท้ายนะคะ จาก Angel Answer สำหรับท่านไหนที่สนใจจะเปิดไพ่ส่วนตัวดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ เมเม่ชาเนล ได้เลยนะคะ ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้นะคะ ช่วงนี้คิวยังไม่ยาวนะคะ คิวจะแน่นในช่วงของต้นเดือนนะคะ มีไพ่ Definitely Yes นะคะ แล้วก็ Be Assertive Get more information นะคะ Definitely Yes เนี่ยมาใบแรกเนี่ยก็เป็นไพ่พลังบวกแล้วนะคะ ว่าคุณจะสมหวัง คุณจะแก้ไขปัญหาที่มีได้อย่างแน่นอนนะคะ คาดหวังอะไรก็จะได้รับอย่างนั้นเลยนะคะ Be Assertive ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ Get more information จะตัดสินใจอะไร อย่าหุนหันพลันแล่น อย่าใจร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าเป็นเรื่องของความรัก เรื่องครอบครัวนะคะ จะต้องมีสติเยอะๆนะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณชาวกันแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าเกิดว่าคุณชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเมเม่ชาแนลกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ